ครับก็สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงบ่ายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าแล้วพี่น้อง เส้นทางอำเภอบ้านผือนะครับอำเภอบ้านผือไป จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ
ไปไสแท้
บ้านผือหนองบัวลำภูนี่ก็ระยะทางกับวันจัก50กว่า60กิโล นะครับ50-60กิโล ก่อนหน้าคำให้นี่50ก่อนหนองบัวอีก60อยู่ดอกนะครับ60โลดอก นะครับ เส้นทางที่ผ่านกับผ่านนี่ละนะครับผ่าน สามแยก นะครับสามแยกไปสวนคูหาแต่เขาไปสวนคูหานะครับเขาเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไป ภูดินจีนะครับไปภูดินจี นะครับ อันเขาสวนคูหาเนี่ยมันสิไกลจักหน่อยทางก็สิบ่ ดีเท่าใดนะครับ ทางบ่ดีเท่าใดก็เลยบ่ไป เส้นทางบ้านผือ หนองบัวลำภูบ้านผือนาคำไฮ บ้านผือนากลาง นะครับ ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่รถบรรทุกแล่นหลายที่สุดพี่น้องเนี่ย ว่าสิเป็นรถหินรถดินรถอ้อย นะครับ เนี่ยแม่นบ่นี่รถหินนี่ รถดินนี่ทั้งหินทั้งดินทั้งทรายนะครับแล่นเส้นนี้ เป็นยังคือแล่นหลายมันบ่มีตาสั่งพี่น้องเส้นนี้ นะครับบ่ได้ผ่านโตเมืองบ่ได้ผ่านโต เพื่อ มันก็เลย มีรถบรรทุกแล่นหลาย นะครับหลีกเลี่ยงตาสั่ง เนี่ย นะครับลำพังบ่แม่นนาหีบอ้อยนี่ก็รถบรรทุกก็หลายอยู่แล้วนะครับเนี่ยนาหีบอ้อยเบิ่งเอานี่มีแต่รถอ้อยได้แล่นนี่สวนไปสวนมาอยู่นี่ ไปลงแล้ว เอาไปลงทั้ง หน้ากลางแล้วก็กลับขึ้นมา ทางเทียซุ่มมีโควต้าอยู่แถว อุดรแถวบ้านผือก็ไปเอามาจากทางพุ่นเอาลงผีเขาแล่นสวนกันทั้งพ่อนี่พี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นถนนสองเลนนะครับไล่ทางก็มีพอประมาณนะครับเมตรกว่าๆครับไล่ทางบ่น่าเกินเมตร ถือว่าโอเคนะครับ แต่ก่อนยังบ่มีนะครับเดี๋ยวก็ปรับปรุงใหม่ สามแยกตรงนี้ก็ เลี้ยวขวาไปบ้านข้าวสารนะครับตรงไปก็น่าทำให้ไปตรงไปกับไป ต้นคูหา 2097นะครับทางหลวงแผ่นดินเลย2097โอ้ยจะมันจำยากเลย2097นี่ก็จะเริ่มจากพุ่นละเนาะจากอำเภอบ้านผือ นะครับก็ไปสิ้นสุดอยู่ บ้านนาคำไฮนะครับสี่แยกบ้านนาคำไฮ นาคำไฮ นะครับ บ่รู้ว่าขึ้นหน้ากลางหรือขึ้น อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับ มันกำกึ่งกัน เส้นนี้ถ้าไปฮอดบ้านนาคำไฮแล้วนี่สามารถที่จะไปไสก็ได้พี่น้อง ไปไสได้มากมายเลยนะครับไปเมืองเลยไป ศรีบุญเรือง ไปหนองบัวลำภูโน่นสังขอนแก่น นะครับเส้นนี้ อุดร ไปทาง จังหวัดเลยก็ พุ่นน่ะวังพุ่ง วังพุ่งแล้วก็ลวงเลยใส่พุ่น ภูเรือนะครับภูเรือ ด้านซ้ายไป นครไทย ภาคเหนือเลยนะครับเส้นนี้ โอ้ มันก็อยากนอนดีแท้เนาะมื้อนี้เนาะ เห็นบ่พี่น้องรถลอยเด้ แล่นสวนมาเพราะมันแล่นไปทั้งพุ่น แล่นกลับมาทางนี้ก็มี นะครับแล้วแต่ว่าไผสิมี นิสัยนะครับ ทางใดหลายก็ไปทางนั้นนะครับ ถนนเขาปรับปรุงใหม่ก็ถือว่าโอเคพี่น้องนะครับ ไม่เป็นแบบนี้ไปตั้งบักไกลเลย ฟังดีตลอดสายพี่น้องเชื่อ เลยฮอดนาคำไฮเลยนะครับเป็นเริ่ม ดีเบิดแล้ว บรรยากาศแถวนี้ก็ว่าแพ้เมืองเลยกันเลยพี่น้อง ภูเขา เขาเหล่ากา ยางกะบานสะพรั่งกันนะ การันตีว่าทางดีพี่น้อง อำเภอบ้านผือไปนาคำไฮ ไปหนองบัวลำภู ไปนากลางครับ ไปจังหวัดเลยหมู่เนี่ย ใช้เส้นนี้นะครับ บ้านผือ นาคำไฮนะครับ 2039 นะครับ ทางหลวงแผ่นดิน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ